อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ channel พ่อบ้าน 4.0 นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว ไฟ Solarcell นะครับ ของ modisolar นะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัว floodlight เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นรุ่น MD PT27 นะครับ MD PT27 ตัวนี้เป็น 80 วัตต์นะครับสเปคของตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวไฟสีขาวแผงวงจรที่เป็น Solar Cell เนี่ยเป็น monocrystalline ชาร์จแบตเนี่ยประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับใช้งานได้ 12 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็น แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 3.2 วัตต์ก็เป็นตัวสีขาวนะครับ 6,500K นะครับสีขาว แต่ว่านี้ไม่ได้มีเซ็นเซอร์เนาะก็เป็นระบบสว่างค้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็แกะกล่องกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ โอเค ข้างในกล่องนะครับมีอะไรให้นะครับอันนี้เป็นรีโมทนะครับ รีโมทอันนี้เนี่ยจะมีแถมถ่านมาด้วยนะครับไม่ได้เป็นถ่านกระดุมนะครับ อันนี้รีโมทอันนี้ คนละแบบกับที่ผมเคยรีวิวมาแล้วนะครับจะเป็นรีโมทอันนี้ โอเคแล้วก็จะมีต่อไปนะครับก็จะเป็น มีปุ๊กเหล็กให้นะครับปุ๊กเหล็กแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เหมือนตอนรุ่นก่อนๆนะครับที่รีวิวกันไป แต่ว่าก็ดูแข็งแรงนะครับเป็นเหล็กละนะครับปุ๊กเหล็กละถ้าใครต้องการติดกับตัวที่เป็นผนังผนังปูนเนี่ยได้เลย ต่อมานะครับเรามาดูนี้กัน ปึ๊บ โอเคนะครับดูนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแผง Solar Cell นะครับแผง Solarcell แผง Solarcell นะครับ monocrystalline นะครับตัวนี้ นะครับก็ขนาดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ ข้อดีของตัวนี้ก็คือสายเนี่ยเขาให้มา5เมตรเลยนะครับ เรียกได้ว่ายาวๆกันเลยนะครับ พอเป็น5เมตรแล้วเนี่ยความสะดวกนะครับในการติดตั้งตัว แผงโซล่าเนี่ยกับตัว ที่เป็นไฟ LED เนี่ย มันสามารถไปไกลกันได้นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับมีขายึดให้ ยึดกับตัวที่เป็น โซล่าตรงนี้นะครับปรับระดับได้ ปึ๊บนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว ไฟโซล่านะครับจะเป็นไฟโซล่าตัวนี้นะครับ มี สามารถปรับระดับได้เหมือนกันนะครับมีเหล็กตัวปรับระดับไอ้ตัวนี้เนี่ย สีเนี่ยค่อนข้าง แสบตาเหมือนกันนะสีก็ดูดีแสบตาเหมือนกันเม็ดไฟ LED เนี่ยมีเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า เวลาเราชาร์จแบต ใส่ตรงนี้แล้วเนี่ยครับตัวนี้สามารถถอดออกมาเนาะเพราะว่ามีแบตในตัวถอดออกมาเนี่ยแล้วก็สามารถไปใช้งานที่อื่นได้เลยนะครับเปิดใช้งานที่อื่นได้เลยนะครับรวมถึงตรงนี้เนี่ยถ้าใครเห็นเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะครับที่เป็นกระพริบสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงต่างๆนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับสีค่อนข้างจะสดใสชัดเจนนะครับเผื่อใครเบื่อสีดำสีขาวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับให้เลือกใช้นะครับ แล้วก็มีคู่มือที่เราก็อ่านเป็นประจำนะครับแบบพับมานะครับ PT17 นะครับก็มีวิธีการติดตั้งนะครับวิธีการใช้งานพวก ที่เป็นรีโมทต่างๆนะครับรวมถึงตัวนี้เนี่ย จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับดีมาก ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมากสุดเนี่ย360 วัตต์นะครับแต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นตัวเล็กสุดนะครับเป็น80 วัตต์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีน็อตมาให้เลยนะครับถ้าใครต้องการจะปรับระดับเนี่ยก็ปรับได้นะครับปรับระดับได้เลย โอเคมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่เสียบไฟนะครับโซล่าเนี่ยจิ้มเข้าไปตรงรูนี้นะครับตรงนี้ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับหลังจากเราติดตั้งแล้วใช้งานจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็หลังจากเราติดตั้งเสร็จนะครับนี่ผมใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้ตัว cable tie เหล็กเนี่ย ยึดกับตัว รั้วหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ตัวแผง Solarcell mono ของเราเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ เอนนะครับ องศารับแดดจากข้างบนมา แล้วก็อันนี้ก็ใช้ cable tie เหล็กเหมือนกันนะครับล็อกไว้ ตัวเนี้ยให้สายมายาวเลย 5 เมตรนะครับ ก็เลยต้องกดสายไปข้างหลังนิดนึง ประมาณนี้เนาะ โอเค พอตอนเช้าเนาะก็เหมือนเดิมก็คือเขาก็จะชาร์จแบตนะครับ จะเห็นไฟเล็กๆในกระพริบอยู่นะครับ ก็คือเหมือนเป็น เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ แต่เนี้ยผมเปิดตอนกลางคืนไปแล้วนะครับ มันก็เลยจะเริ่มชาร์จใหม่
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะครับวิดีโอตอนที่เริ่มทำงานแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า ไฟเนี่ยสว่างแสบตาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกัน โอ้ไฟนี่สว่างแสบตามากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องรีโมทกันดีกว่าว่าฟังก์ชันเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ก็มี อันนี้จะไม่มี wake up ตอนแรกเนาะก็คือเปิดปิดเลยธรรมดานะครับ มี on เดี๋ยวรอโฟกัสนิดนึง นะครับ ก็มี on เปิดนะครับ off ปิด เดี๋ยวผมลองเนาะ ถ้าเป็น off ก็คือปิดนี้ แล้วก็ถ้าเปิดมาก็จะเป็น on ปึ๊บ แล้วก็จะมีเรื่องลดแสงนะครับ ลบบวก อ๋อตัวนี้ลดแสงไม่ได้ นะครับก็คือมีเปิดกับปิดเลย แล้วก็จะมีตัวหนึ่งก็คือ มีเป็นไฟ SOS นะครับ ตัวนี้จะพิเศษนะครับก็คือ พอกดปุ่มตรงเนี้ย นะครับบนซ้ายเนี่ย จะเป็นไฟ SOS นะครับสว่างขึ้นมาเปิดพร้อมกับเปิดไฟก็ได้แต่ว่ามันจะมองไม่เห็น แต่ว่าถ้าเราปิดเนี่ยแล้วมันจะมี SOS เนี่ย ก็สามารถเปิดได้นะครับ เผื่อใคร ไว้ข้างนอก หรือว่า เอาไว้ที่จะต้องใช้งานฉุกเฉินเนี่ยก็สามารถกด SOS ได้ครับกดปุ่มนี้ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็คือปิดนะครับ กดเปิดปุ๊บนี่ก็เป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย สามารถ พอชาร์จ Solar Cell เสร็จแล้วเนี่ยสามารถดึงแผงเนี่ยแล้วเอาไปใช้งานแบบ เป็น standalone ได้เลยนะครับไม่ต้องมีแผงก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของตัวนี้นะครับมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา โอเคแล้วก็ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ แล้วก็ข้างล่างนะครับตรงนี้เนี่ย ตรงข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมี ตัวเวลาให้ปรับนะครับก็จะมี แป๊บนึงนะ ก็จะมี3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงนะครับนี่คือ ถ้าปรับแบบเปิดแมนนวลยาวๆนะครับแต่ถ้าเราปรับ auto นี่ก็คือ ตอนเช้านะครับทำการชาร์จแบตแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะสว่างขึ้นมาโอเค ถ้าเรามาดูกันนะครับ ความสว่างเนี่ยผมติดไว้หน้าบ้านเนี่ย อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า มันสว่างค่อนข้างมากนะครับ นี่เนาะมันก็สว่างค่อนข้างมากก็จะเห็นตัวรถเนี่ยชัดเจน โอเค สุดท้ายนี้นะครับถ้าท่านใดชอบตัวโคมไฟโซล่านะครับอาจจะฝากตัว modi Solar ตัวนี้ไปด้วยนะครับก็วันนี้ทางช่อง Channel พ่อบ้าน 4.0 นะครับวันนี้เราซื้อเองรีวิวเองนะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าคนไหนเนี่ยอยากมีการพูดคุยกันเนี่ยอยากมีการคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรเนี่ยสามารถสอบถามมาได้ด้านใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับทางผมเนี่ยจะอ่านแล้วก็พยายามจะตอบให้ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ